นี่ฮะ ผู้บ่าวลาวยังบ่มีคนผู้บ่าวไทยแฮงไกลแล้ว
บ่มีผู้บ่าวไทยคนใดสนใจเกี่ยวข้าวซอยผู้สาวลาวบ่พี่น้องนะ ข้าวกับข้าวล่มเบิ่งผู้ สบายดีสวัสดีตอนเช้าๆเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็ทุกคนที่ รับทุกๆฐานเนาะที่รับชมอยู่ทางต่างประเทศเด้อ สบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้บรรยากาศตะเวนกำลังขึ้น มื้อนี้เราจะพามาเกี่ยวข้าวตอนเช้าๆตอนนี้กับพี่สาวเกี่ยวแล้วเอื้อยเกี่ยวถ่าอยู่ลุ่ม ตะเวนกำลังดีเลยมื้อนี้บรรยากาศดีแฮง นี่นะ ข้าวนาปีนี้พี่น้อง ข้าวงามอยู่เลย ใช่แต่นกกิน เพราะเขาว่ามันบ่ล่มล่มอีกแล้วบ่นี่ฮะ เพิ่งคุณน่ะ ว่าข่าวบ่ล่มให้ล่มเป็นสี
ล่มมาฝนตก
บ่ฮู้แหล้ว
ผู้ละสองบ่มีกันในอ่างอ่ะ
จะซื้อน้ำลงมาบ่อยากกินน้ำเลย ให้น่ะก็ล่มเลยนะ ฮู้ ให้น่ะก็ล่มผู้พี่น้องโอ้ยผู้
ลูกก็ล่มเลยบ่
ทำไมเกี่ยวข้าวกับพี่สาวสองคน
สบายดีจ้า
แนบกล้องสบายดี
อย่ามาถ่ายอันหลังเด้อสงกรานต์
<laughs> ส่งขาดก้นถ่ายทางหลังบ่ได้
สบายดีจ้ามาเกี่ยวข้าวนำเด้อ เบิ่งดูข้าวล่มนี่นะ
อ๋อข่าวล่ม มีผู้ใดสนใจมาเกี่ยวข้าวล่มนำสาวลาวบ่พี่น้องเอ้ยเอ้าอย่ามาถ่ายทางก้นเพราะส่งขาดให้นะ เบิ่งนะ มันแบบล่มแห้งอะไรนะ หาผู้บ่าวมาเกี่ยวซอยเลยเอื้อยก็ได้ เอื้อยก็บ่งามบ่มีผู้ใดมาเกี่ยวซอย
คนขี้ให้ก็เสียงมาเกี่ยวข้าวสวย
คนขี้ร้ายแบบนี้สิมีคนเกี่ยวข้าวอยากมาเกี่ยวข้าวซอยบ่พี่น้อง
คงบ่มีดอกจ้าคันมีนะผู้บ่าวลาวกับก็สิมาแล้ว อันนี้ฮะ ผู้บ่าวลาวยังบ่มีคนผู้บ่าวไทยแฮงไกลแล้ว
บ่มีผู้บ่าวไทยคนใดสนใจเกี่ยวข้าวซอยผู้สาวลาวบ่พี่น้องนะ ข้าวกับข้าวล่มเบิ่งผู้
โหดไอ้เขานะ เขาผู้สาวลาวนะโพด
เบิ่งนกก็กินแท้กินว่า
ไล่เนี่ย
โอ้ นกก็กินอะไรเลย เบิ่งนะ เฮาอุกใจเด้ขี้ขานเกี่ยวเด้
เอา
คือว่าล่มเลย
มื้อน่ะคือว่าเห็นน่ะ เออ มันแห้งว่าให้กกถมมันสิเกี่ยวไปเลยว่ะ
เนาะ
หน้ามันเพิ่นว่าโล่ง มันพ้นคืนวานนี่นะ
คุณพี่น้องเอ้ย ตะเว็นก็กำลังขึ้นพุ้น บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามไฮ่ยามนาเฮาเด้อเนาะ
แล้วจะมาเพาะยามดำอีกแล้ว
เอาไว้แท้ๆ เนาะ บัดฮอดยามดำเลย เบิ่งหั่นน่ะ ข้าวก็ล้มแฮงเลยนะ
3-4 เดือนเนาะ
มีผู้ใดสิพร้อมล้มลุกคลุกคลานนำเอื้อยบ่าวกล้าอยู่บ่พี่น้องพุ้น
มาเด้อ มาเด้อ
อันเด้ เพิ่นเอิ้นอายุมาเด้อ มาเด้อ มาเกี่ยวข้าว อีแม่เอิ้นฮ้ายแล้วพุ้น อีแม่แนมลงมาแต่เถียงก็พี่น้องเกี่ยวข้าวก่อน บัดแล้วจึงสิถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่ ว่าได้ฮอดไสเนาะ จักหน่อยจึงถ่าย ข้าวเหี่ยหมดเลย ข้าวเหี่ยหมดเลย เสดากระตุกน้ำนะ น้ำฮ้อนเด้อ หลังจากเวลาผ่านไปจักชั่วโมงวะ ตั้งแต่ 6 โมงจนฮอด 10 โมงแล้ว ข้าวเฮาก็ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง เบิ่งพุ้น แบบมันล้มแฮงอีหลีหลอนะ
<laughs>
จนเมื่อย ยายจนเศร้าหั่นนะ ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกพี่น้อง ยายจนเศร้า
หาคนแดดแล้วแบบ หาคนหกแล้วแบบ
แดดแฮงดู บัดนี้เฮาก็สิได้เมือแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้สิเมือเฮ็ดเวียกบัดนี้ เข้าเวียก 12 โมงก็เลยว่า อยู่เกี่ยวข้าวฮอด 10 โมง
มีเวลาเวลาเนาะ
เมือต่ออีก ไปลุยงานอีกพี่น้องเอ้ย ไปเฮ็ดงานก็เมื่อยเมื่อย เบิ่งแม่เฒ่าเราเกี่ยว
ว้า ข้าวงาม
งามอะ ข้าวงาม ผักข้าวลบ
งามนัก
เบิ่งพี่น้องเอ้ย พวงข้าวนี่เบิ่ง สิให้เบิ่ง เป็นข้าวแนวสูง ข้าวพื้นเมืองเนาะแม่เฒ่าตัวนี้ ข้าวพื้นเมือง
เมืองข้าวเจ้า
สาวดาก็เกี่ยวข้าวทางพู้น ให้เบิ่งบรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง มื้อนี้ฝนบ่ตกเด้อ มื้อนี้ ขี้เมฆงามแฮงเลย ฮักกะบดเนาะ ลมพัดหุยหุยอยู่ ผ่านเมื่อวานนี่ฝนตกแงะแงะ คือข้าวปบฝน ขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ย ไป 10 โมงก็สิครึ่งเลย เมือขึ้นไปก็สิกินข้าวอีก กินข้าวแล้วจึงเมือ <laughs> อย่าลืมตุกน้ำโซดา พี่น้องมาเกี่ยวข้าวใส่โซดาในนี่นะ เอิ้นหาผู้บ่าวทางใดก็บ่มาเกี่ยวข้าวซอย
คนที่ห้า
<laughs> สาวดาคนผู้ฮ้ายเกี่ยวข้าว
บ่ใส่ก็ใส่นะ
บ่มีไผอยากมาเกี่ยวซอยแล้ว ไปก่อนเด้อ บัดนี้เด้อ เมือก่อนบัดนี้ พุ่นเอาก็สิย่างขึ้นเถียงพุ่นพี่น้องเอ้ย ตูดเลยเด้อ บัดนี้จ้อเด้อ ตูดเด้อ ได้เงินเดือนก่อนเด้อ ตูดแอะแยะเลยเด้อ เฮ้ย ออกมาตอนเช้ามันสิเป็นตา นี่ยังสิขึ้นนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นข้าว 11 ข้าวที่มันหากะถอกนำหลังเนาะ ตัวนี้มันสิเป็นงานแหน่น้อยหนึ่ง ตัวนี้สิเป็นข้าวดอ มันก็เลยออกสุกก่อน ก่อยก่อนเลย คันฝนบ่ห้าม 2-3 มื้อพี่น้องเอ้ย เฮาก็เกี่ยวสิแล้วเลย อันนี้เกี่ยวมื้อละน้อย ฝนตกแล้วก็อย่า บ่ได้เกี่ยว เจ็บเด้อเบิ่ง ข้าวนะ มื้อวานก็เกี่ยวนี่ก็ฝนห้ำได้นี่ นี่พี่น้องเอ้ย สมัยนี้ยังมีไม้คันลาวอยู่ได้นี่ นี่ ยามนี้เนาะ เฮาก็จะเฮ็ดไม้คันลาว ก็จะเป็นนี่แหละ เฮ็ดไว้หาบข้าวเนาะพี่น้อง หาบข้าวมาใส่กองหั้นนะ บ่ฮู้ว่าสมัยนี้เนาะ ทางฝั่งไทยก็สิมีแบบนี้บ่เนาะ เพราะว่าคือสิบ่อยากมีแล้วนะ ไม้คันลาวหาบข้าวแบบนี้นะ แบบเขาเจ้าบ่ค่อยได้ใช้กันแล้วเนาะ อันแต่ว่าเฮายังใช้อยู่ ใช้หาบข้าว อ๋อ ลมมาเย็นอีหลี นี่ก็เป็นกองข้าวเฮาพี่น้อง โอ้ ขี้ซี่ใหญ่แฮงอีหลีนะ เสียพี่น้องเบิ่งขี้ซี่เด้อนะ อ๋อ นี่พี่น้องขี้ซี่นะ ไปใส่เลย มักใหญ่นะ นะ เบิ่งสิซูมให้เบิ่ง ขี้ซี่หลอดแทงบักใหญ่หนึ่งอะ แพงแต่ได้ขี้ซีนนี่ก็ โลหนึ่งประมาณ20,000 24 25เนาะ ถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณอยู่ 40 บาทพู้นแหละ40 บาทพู้นแหละเนาะ นี่โลหนึ่งพู้นใด เฮาห่วงไว้พี่น้องเอ้ยนะ เฮาบ่อยากต่อยมื้อใดก็ยังบ่ได้ต่อย ฮะแม่เจ้ายังบ่เจ้าสิเอางัวไปเลี้ยงใช่ไหม ขึ้นแล้วเป็นแนวกะ เดชพี่น้องมาวันนี้เฮาก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบมกขอบใจพี่น้องเด้อที่ฮับเบิ่งฮับชมคลิปเนาะพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเพื่อเป็นแรงกำลังใจให้เฮาเนาะพี่น้องเนาะในเฮ็ดคลิปต่อๆไปมื้อหน้าว่าเฮาสิเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังพี่น้องมาลุ้นมาเชียร์นำกันมาติดตามเบิ่งเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้อง